อัปเดตสถานการณ์เช้านี้ กองทัพภาคที่ 2 ประกาศแจ้งเตือน ขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือ อพยพออกจากพื้นที่ ระยะยิง 20-40 กิโลเมตร อาวุธที่เขมรใช้ยิงเข้ามาในไทยตอนนี้มี 1. BM-21 ที่ผลิตจากรัสเซีย ระยะยิงได้ประมาณ 20 กิโลเมตร 2. PHL-81 ที่ผลิตจากจีน ระยะยิงได้ประมาณ 40 กิโลเมตร 3. Type 90B ที่ผลิตจากจีน ระยะยิงได้ประมาณ 40 กิโลเมตร 06.30 นาฬิกา กองทัพภาคที่ 2 และตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 กำลังเร่งดำเนินการเข้าเก็บกู้วัตถุระเบิด ที่ตกค้างณปตท.บ้านผือ อำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่ ขอองค์พระสยามเทวาธิราช และอดีตบูรพมหากษัตริย์ไทย ดวงวิญญาณวีรบุรุษ ทหารหาญกล้า เทพเท้าเจ้าเทวดา พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมืองทุกจังหวัด ขอจงปกป้องคุ้มครองทหารไทย ประชาชนชาวไทย และผืนแผ่นดินไทย ขอทหารไทยทุกนาย ปลอดภัยพ้นผ่านพยันตรายทั้งปวง ผู้ใดมันคิดร้ายหมายปองให้แผ่นดินไทยเสียหาย เกิดพยันตราย ขอมันจงพินาศเทิน